ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่แชร์รูปน้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดไทยกันแบบรัวๆกันเลยครับ ล่าสุดครับทุกคนเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยก็เอารูปน้องไปตัดต่อนะครับใส่เป็นชุดไทยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าก็แปลกตาดีเหมือนกันครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยแห่กันกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆเลยนะครับในกลุ่มบ้านฮักต่างๆก็มีการเอาไปแชร์กันสำหรับรูปภาพดังกล่าวนี้นะครับเรียกได้ว่าเราไม่ค่อยเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่งชุดไทยโบราณหรือว่าแต่งชุดไทยแบบนี้สักเท่าไหร่นักนะครับทุกคนพอเห็นปุ๊บเนี่ยก็อดไม่ได้นะครับที่แฟนๆจะเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นยังไงบ้างครับรูปนี้สวยไหมครับถ้าคิดว่าสวยนะครับทุกคนส่งไปให้พี่แองจี้ด่วนๆเลยนะครับว่าจัดลุคนี้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสักหน่อยใช่ไหมครับต้อนรับสงกรานต์นี้นะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับทุกคนต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยช่วงนี้นะครับน้องก็ได้มีการนะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แฟชั่นสงกรานต์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็จะเป็นแบบใส่เสื้อลายดอกนะครับสวยๆน่ารักน่ารักนะครับตามสไตล์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแต่ชาวเน็ตเนี่ยก็จะชอบนำรูปน้องเนี่ยไปให้ เอ ไอ ทำชาวเน็ตก็จะชอบนำรูปน้องนะครับไปตัดต่อแบบสวยๆครับทุกคนเนาะคือแบบเอาจริงนะอันนี้เข้าใจโมเมนต์แฟนคลับนะแฟนคลับบางทีอยากเห็นอุ๋งอิ๋งแต่งลุคเนี้ย บางทีอยากเห็นอุ๋งอิ๋งใส่ชุดเนี้ยก็จะเอาหน้าน้องเนี่ยไปแปะใช่ไหมครับทุกคนก็จะทำให้คนแบบเออก็แปลกตาดีใช่ไหมครับทุกคนเชื่อว่าพี่แองจี้ได้เห็นพี่แองจี้ก็อาจจะปรับลุคน้องหรือว่าอาจจะเนรมิตลุคน้องนะครับให้พวกเราได้เห็นกันเลยก็ว่าได้ครับแล้วถ้าพูดถึงพี่แองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหแต่งหน้าแบบสวยทุกวันนะครับความมืออาชีพของพี่แองจี้เนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนเราได้เห็นตามโลกโซเชียลว่าแต่ละวันที่พี่แองจี้ แต่งให้อุ๋งอิ๋งทุกวันเนี่ยคือแบบสวยทุกวันนะครับไม่เคยพร่องต้องบอกแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นหน้าไม่ว่าจะเป็นผมนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งพี่แองจี้ใส่ใจรายละเอียดหมดครับทุกคนแม้กระทั่งในช่วง check sound นะครับพี่แองจี้เนี่ยก็จะหนีบผมให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนขึ้นไป check sound นะครับทุกครั้งแล้วก็เป็นห่วงในภาพลักษณ์ของน้องมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เวลาเราเห็นแบบพี่แองจี้เนี่ยเนรมิตลุคของน้องในแต่ละวันเนี่ยเราต้องชื่นชมนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาทำผมเองคนเดียวแต่งหน้าเองคนเดียวนะครับแล้วแต่ละลุคที่ทำออกมาทุกวันคือไม่ให้แฟนคลับผิดหวังอย่างแน่นอนแล้วก็ช่วงนี้เนาะมีชุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาใหม่ๆก็คือสวยทุกชุดจริงๆนะครับเราเห็นน้องใส่ไปเกือบหมดหรือยังครับทุกคนสีเหลืองใส่ไปแล้ว สีส้มใส่ไปแล้วสีส้มสวยมากนะครับแล้วก็สีเขียวใส่ไปแล้วนะครับสีขาวใส่ไปแล้วแล้วก็เหลืออีกสีไหนอีกอะสีคือใส่ครบทุกชุดแล้วเนาะที่ทางนั้นแม่หนึ่งกับแม่หน่อยเนี่ยได้มีการออกแบบให้ก็คือสวมไปทุกชุดแล้วแต่ชุดเนี้ยที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้เอามาให้ทุกคนได้ดูเนี่ยเชื่อว่าทุกคนชอบแบบอุ้มอิ่มเพราะเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นอุ๋งอิ๋งแต่งสไตล์นี้เนาะ ทุกคนหรือว่ามันไม่เข้าเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าน้องแต่งสไตล์นี้ขึ้นไปโชว์บนเวทีนะครับ เอ่ออาจจะต้องทำอาจจะต้องใส่กระโปรงยาวเนาะผ้าซิ่นยาวมันจะได้เข้าใช่ไหมครับทีนี้มันอาจจะเดินยากนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เห็นลุคนี้สักเท่าไหร่นักนะครับที่จะให้พี่แองจี้เนี่ยได้แต่งให้กับน้องนะครับทุกคนก็สวยงามกันไปแล้วก็อุ้มอิ้มไปเห็นนะไม่รู้ว่าเพจคือเพจอ่าของอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ค่อยได้แชร์หรอกสำหรับหมายถึงว่าไม่ค่อยได้ลงรูปอะไรเกี่ยวกับที่แบบ เอ ไอ ทำแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นทางด้านบ้านฮักนะครับแล้วก็บ้านแบบว่าต่างๆที่เขาได้มีการแบบตัดต่อน้องเนี่ยแล้วก็เอามาลงกันครับทุกคนก็สวยเหมือนกันอุ้มอิ่มข่าวกระแสเห็นนะก็รีบไปกดไลค์กดแชร์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรูปดังกล่าวนะครับทุกคนเนาะนะสวยงามมากๆนะครับ ใครที่พบเห็นก็ไปกดไลค์กดแชร์ได้อุ๋งอิ๋งสวยขึ้นทุกวันจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ถือว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่โอ้โหทำอะไรก็ฮอตไปหมดอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเอาภาพหรือคลิปอุ๋งอิ๋งไปลงที่ไหนนะครับ ปังหมดบอสโจก็เพิ่งออกมาโพสต์เมื่อสักครู่นะครับว่าคลิปที่ถ่ายคอนเทนต์กับลูกสาวเนี่ยสองวันสองทะลุสองล้านวิวไปแล้วนะครับทุกคนเนาะใครก็อยากดูพ่อลูกคู่บุญนะครับทำคอนเทนต์ด้วยกันครับทุกคนนะยิ่งในช่วงสงกรานต์นะครับคนแบบหยุดกันอะไรเงี้ยแล้วพอมาได้ดูพ่อลูกเขาถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันเราก็ยิ้มตามไปด้วยนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทางด้านบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับและที่อุ้มอิ้มไม่ได้อ่านข่าวนำเสนอไปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นคลิปของทางด้านเฮียหน่อยนะครับช่องเฮียหน่อยตอนนี้โอ้โหคลิปที่เอาไปลงเนี่ยทะลุสามล้านแล้วก็อีกคลิปหนึ่งของอุ๋งอิ๋งที่ทำคอนเทนต์กับพ่อโจทะลุหนึ่งล้านวิวนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็คือปังมากจริงๆอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปแชร์เข้าไปเชียร์ครับขอแค่มีหน้าพ่อโจมีหน้าอุ๋งอิ๋งนะครับอยู่ด้วยกันนะทุกคนเนาะสองพ่อลูกเนี่ยเขาทำอะไรร่วมกันเหมือนแบบเอาสองพลังมารวมกันน่ะเพราะฉะนั้นแล้วยอดวิวเนี่ยก็คือหลักล้านหมดนะครับแฟนคลับพ่อโจก็มีแฟนคลับที่ติดตามอุ๋งอิ๋งก็มานะครับเพราะฉะนั้นแล้วฮอตทั้งคู่สำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับที่พวกเราเห็นน้องเนี่ยออกตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับ ไทยรัฐเอ่ยเดลินิวนู่นนี่นั่นทีวีพูครับทุกคนไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์เลยนะครับมันจะเป็นการทำข่าวอัตโนมัตินะครับคนก็จะมาแห่มาทำข่าวน้องน้องก็จะได้ครองพื้นที่สื่อนะครับเนาะนะก็ถือว่าปังจริงปังสุดเป็นปีทองของลูกสาวนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นปีทองแบบยาวๆเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเหมือนที่ หมอพราหมณ์เนาะได้ทักเอาไว้ว่า สองสาม ปีนี้อุ๋งอิ๋งก็คือจะแบบพุ่งปรี๊ดเลยนะครับทุกคนดวงพุ่งดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับเนาะก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องในทุกๆงานในทุกๆก้าวนะครับการเดินบนเส้นทางนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้เดินอย่างมีสติแล้วก็มีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูน้องตลอดไปแบบนี้นะครับอุ้มอิมก็รอ support นะรอเป็นกำลังใจให้น้องแบบนี้ตลอดไปนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเพราะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะเป็นสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วใครที่กำลังเดินทางนะครับก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเช็คสภาพรถเนาะก่อนออกจากบ้านแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากพายุฤดูร้อนก็โอ้โหมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ฝากทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับเฮงเฮงรวยรวยไม่ว่าจะทำอะไรนะครับก็ขอให้มีแต่เงินมีแต่ทองไหลมาเทมานะครับสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มตลอดเวลาเลยไม่ว่าอุ้มอิ้มจะลงคลิปไหนไปนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้อุ้มอิ้มก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ